ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่อาการออกชัด หลังประจันหน้าลุงพล กลางงานหมู่บ้านกกอก สำหรับกรณีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ เด็กหญิงอายุสามขวบ เหตุเกิดที่บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นมา กระทั่งไปพบเป็นศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร ซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐาน เพื่อคลี่คลายคดีให้ได้ โดยล่าสุดที่หมู่บ้านกกอก ชาวบ้านได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ โดยได้นำโต๊ะหมู่บูชา และจัดที่ให้พระนั่งภายในเต็นท์ที่กางไว้ โดยในพิธีอาจารย์เอกได้นั่งบริเวณแถวหน้าและมีชาวบ้านมาร่วมงานเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนเท่านั้น ส่วนมากจะเป็นคนเฒ่าคนแก่สวมชุดขาวมาร่วมในพิธี ซึ่งวันนี้ได้มียายสมควร ตาชาญ น้าต่าย น้าเสริม น้าแต่ น้าฝน พ่อแม่ของน้องชมพู่มานั่งร่วมพิธีอยู่ก่อน ส่วนลุงพลได้เดินทางมาร่วมพิธีในภายหลังจากนั้น ไปนั่งบริเวณเก้าอี้แถวหน้าสุด โดยลุงพลกับพ่อแม่น้องชมพู่ได้นั่งเยื้องกันเพียงแถวเดียว ซึ่งลุงพลนั่งเก้าอี้แถวหน้าสุด ส่วนพ่อแม่น้องชมพู่นั่งแถวรองลงมา บรรยากาศก็เป็นไปตามปกติ ลุงพลก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับใครในครอบครัว เพียงแต่ไปนั่งแถวหน้าร่วมพิธีเท่านั้น ซึ่งระหว่างการทำพิธีลุงพลได้นั่งสีหน้านิ่งตลอดเวลาส่วนพ่อแม่น้องชมพู่ก็นั่งประนมมือไหว้ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ทั้งนี้ ทางด้านชาวโซเชียลก็ได้จับผิดปฏิกิริยาแม่น้องชมพู่โดยต้องบอกเลยว่าสาวิตรีนั้นคอยจ้องมองแต่ลุงพลตั้งแต่เดินเข้ามาเลยทีเดียว แม่น้องชมพู่อาการออกชัด ขนาดนี้หลังประจันหน้าลุงพลกลางงานหมู่บ้านกกอก ลุงพลเปิดปากแล้ว บ้านมีหมวกไหมพรมจริง หลังเจอหลักฐานคดีน้องชมพู่ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมหลังจากที่เสร็จงานบุญบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร ลุงพล ได้เชิญนางตุลมา หรือตุ่น และนายสาม สองสามีภรรยาบ้านจันเพ็ญ ซึ่งนางตุลมาเป็นคนที่เจอรองเท้าของน้องชมพู่ โดยได้มีการพูดคุยกันที่โซฟาของบ้าน ลุงพลมอบหมอนและผ้าขาวม้าให้ การคุยเป็นการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการสอบปากคำ เนื่องจากลุงพลเป็นห่วง เพราะทราบข่าวว่านางตุลมาถูกสอบปากคำอย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องการพูดคุยกับคนที่ชื่อกระแต ซึ่งมีคนนำไปพูดคุยกันว่าเป็นการคุยกับน้าแตจริงแต่จริงๆแล้วนางตุลมาคุยกับนายแตที่เป็นเจ้าของร้านชำเนื่องจากนายแตเจ้าของร้านชำเป็นพี่น้องบ้านจันเพ็ญ ไม่ใช่น้าแตน้าของน้องชมพู่ที่มีการไลฟ์พูดถึงน้องชมพู่หายตัวไปก่อนจะพบศพและพูดเกี่ยวกับคดีจากการคาดการณ์ตามที่เคยได้ชี้แจงไปแล้วนั้นส่วนลุงพลได้พูดเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตัวเองได้เจอคือกรณีนายแอมช่วงแรกที่เป็นข่าวก็เข้าใจผิดกับกรณีนายแอม นางตุลมาและนายสามระบุว่าที่ผ่านมาไม่ได้คิดจะช่วยลุงพล แต่เพียงพูดตามข้อเท็จจริงนางตุลมาและนายสามระบุว่าหากงานบุญหนึ่งร้อยวันชมพู่ไม่ติดไปโรงพยาบาลก็จะมาร่วมซึ่งลุงพลก็ยืนยันว่าจะไม่ไปร่วมงานบุญแต่เลือกไปทำที่อื่นแทนซึ่งสองตายายก็บอกว่าทำบุญที่ไหนก็ได้เหมือนกัน ด้านคดีความคืบหน้าตามหาคนร้ายนางอยู่ใจเที่ยงชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารที่อาศัยอยู่ระแวกโรงเรียนกกอกห่างจากโรงเรียนสองร้อยเมตรเปิดเผยว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาขณะที่ตน ยืนดูหลานอยู่หน้าบ้านเห็นชายรูปร่างสมส่วนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านไปทางโรงเรียนกกอก ซึ่งตนไม่ทราบยี่ห้อรถการแต่งกายจำไม่ได้จำได้เพียงว่ามีการใส่หมวกไหมพรมสีม่วงปิดบังใบหน้าท่าทางลุกลี้ลุกลนมองซ้ายมองขวาแต่ แต่ตอนนั้นตนไม่ได้สนใจจากนั้นตนได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปวัด จี พี เอส ที่ไร่มันสำปะหลังจนกระทั่งเวลาประมาณแปดนาฬิกา กว่าๆกลับบ้านมากินข้าวระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ก็เห็นรถจักรยานยนต์คันเดิมขี่ผ่านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ขับผ่านมาจากทางโรงเรียนมีผู้ชายอีกคนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยทั้งสองคนสวมหมวกไหมพรมสีม่วงปิดบังใบหน้าท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนขาไปซึ่งตนก็ยังไม่ได้สนใจเพราะไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องทั้งนี้ตนก็ไม่ทราบว่าชายสองคนนั้นเป็นใครเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่มั่นใจว่าไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่อย่างแน่นอนเพราะหากเป็นคนกกอกแม้จะปิดบังใบหน้าแต่แค่เห็นรูปร่างหรือได้ยินเสียงรถตนก็ทราบแล้วว่าเป็นใคร นางอยู่กล่าวต่อว่าจากพฤติกรรมของรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวดูน่าสงสัย ส่วนจะเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่ตนไม่ทราบ แต่ท่าทางของชายทั้งสองคนดูน่ากลัว ทำให้ตนคิดมากไปต่างๆนานา จนตนนอนไม่หลับหลายคืน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวตำรวจเคยมาถามว่าเห็นใครผิดปกติผ่านมาบ้างหรือไม่ ตนก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว แต่ที่ผ่านมาไม่กล้าบอกสื่อ เพราะกลัวเรื่องความปลอดภัย นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่า ตนไม่มีหมวกไหมพรมสีม่วง มีเพียงหมวกไหมพรมสีเขียว ให้เจ้าของคำพูดชี้แจง ตำรวจก็คงต้องสืบ ถ้าหากบอกตำรวจไปแล้ว ซึ่งแม่น้องชมพู่ได้นำหมวกไหมพรมให้ทีมข่าวดู เป็นหมวกไหมพรมสีเขียว สลับสีม่วงเข้ม ด้านนายชัยพลวิภาลุงของชมพู่เปิดเผยว่า หมวกไหมพรมที่บ้านตนเองก็มีแต่สีฟ้ากับสีน้ำตาล ตนไม่มีสีม่วง ส่วนตัวก็ไม่แน่ใจว่าใครมีบ้าง เพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านก็มีกันเยอะ ส่วนตนเองจะใช้ ใส่เวลาไปกรีดยาง ซึ่งตนเองจะใส่คนเดียว ป้าแตนไม่ใส่ ส่วนตัวที่ใส่เพราะมันกันยุงได้ ซึ่งปกติคนก็จะใส่กันทั่วไปแทบทุกบ้าน แม่ชมพู่เผยแล้ว หลังตำรวจมาบอกใกล้ได้ตัวคนร้ายตัวจริง เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาข่าวช่องแปดได้รายงานว่า แม่น้องชมพู่เผยตำรวจบอกข่าวดี คดีมีความคืบหน้าไปมาก เชื่อเร็วๆนี้อาจจะรู้ตัวคนร้ายตัวจริง ส่วนลุงพลแฟนคลับยังแน่น เลือกเลขเด็ดให้แฟนคลับ เสี่ยงดวงลุ้นเงินล้าน คุณแม่สาวิตรีแม่ของน้องชมพู่ได้เปิดเผยกับทีมข่าวช่องแปดว่า เมื่อวานนี้ตำรวจได้เข้ามาพบและมารายงานความคืบหน้าทางคดีโดยตำรวจบอกว่าตอนนี้คดีมีความคืบหน้าไปเยอะมาก มีพยานหลักฐานหลายอย่างเพิ่มขึ้น แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ โดยตำรวจจะหาพยานหลักฐานและทำคดีนี้ให้ดีที่สุด แม่น้องชมพู่บอกว่ารู้สึกดีใจ ที่ตำรวจมาแจ้งความคืบหน้าทางคดี และจากการที่ได้พูดคุย แม่เชื่อว่าตำรวจน่าจะมีพยานหลักฐานที่อาจจะนำไปสู่การทราบตัวผู้ต้องสงสัย ขณะที่บริเวณใกล้ๆบ้านของน้องชมพู่ คนในชุมชนได้มีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับการทำบุญใหญ่หรือทำบุญหมู่บ้าน เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือเรื่องไม่ดีต่างๆที่เกิดขึ้น จนนำไปสู่ความขัดแย้ง โดยพิธีจะเริ่มขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ด้วยการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดเจริญพระพุทธมนต์ คนใกล้ตัวโผล่แฉลุงพลนิสัยเปลี่ยน สร้างกระแส เรียกว่าความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่นั้นต้องบอกเลยว่า กระแสในเวลานี้นั้นได้เทไปยังนายชัยพลวิภาลุงของชมพู่ โดยได้มีคนที่มอบสิ่งของเฟอร์นิเจอร์ โดยเจ้าตัวก็ได้กล่าวขอบคุณโดยระบุว่า ตนเชื่อว่าทุกคนมอบให้ด้วยใจ ทุกชิ้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับครอบครัวตน ตนต้องขอบคุณมากๆ ตอนนี้ครอบครัวเพียงพอแล้วสำหรับสิ่งของ ซึ่งคนใจบุญอาจจะนำไปมอบให้กับคนที่ลำบากกว่าตน ทั้งนี้ตนคิดว่าหากสิ่งของที่มอบมาให้ตนมันเยอะเกินไป และมันไม่เกิดประโยชน์ สิ่งของนั้นจะกลายเป็นของไม่มีค่า ดังนั้นจึงอยากให้นำไปให้กับคนที่มีความเดือดร้อนกว่าตน ส่วนคนที่จะมาเยี่ยมตน ยังคงมาได้ตลอด ตนก็ยินดีต้อนรับ ตนอาจไม่ได้เตรียมอะไรต้อนรับ เตรียมไว้เพียงน้ำดื่ม ซึ่งที่ผ่านมายอมรับว่ามีคนช่วยเรื่องเงินมาบ้าง กระทบมากที่สุดคือเรื่องเงิน ซึ่งตนไม่ได้ทำงานมาตลอดสามเดือน ตนอยู่ได้ก็เพราะน้ำใจของคนที่เข้ามาช่วยเหลือ มีทั้งคนจากต่างประเทศ และเงินผูกข้อมือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ตนมาส่วนหนึ่งตนจะนำไปทำบุญ เพื่อให้แผ่บารมีกลับไปยังคนที่มอบสิ่งของให้กับตน สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้นก็ปรากฏว่าได้มีป้าทินชาวบ้านกกตูมที่ขึ้นไปเก็บเห็ดบนภู และเกิดการหลงป่าแต่สุดท้ายก็หาเจอแล้วก็มีการโยงอีกว่าเป็นเพราะลุงพลปักธูปกลับหัวอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในวันนั้น ทีมข่าวได้สอบถามไปยังหมอธรรมตาทิพย์ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในหมู่บ้าน ทางฝั่งของตัวลุงพลเองก็บอกว่าจะเกี่ยวข้องได้อย่างไร และอีกอย่างก็ได้ทำพิธีขอขมาไปแล้ว ถ้าหมอธรรมพูดแบบนี้มาหาที่บ้านดีกว่า มาคุยกันที่บ้าน โดยภรรยาของหมอธรรมตาทิพย์หลังได้ฟังลุงพลพูดแบบนั้นขอชี้แจงไปถึงลุงพลที่ไม่พอใจเลยที่ลุงพลได้ออกมาพูดลักษณะท้าทาย เนื่องจากหมอเข้มได้แนะนำให้ไปทำพิธีขอขมาเสาหลักบ้านให้ถูกต้องเรียบร้อย จะได้ไม่เกิดเรื่องในหมู่บ้านอีก หลังจากไปปักธูปกลับหัว แต่ลุงพลพูดแบบนี้มันท้าทายเกินไป ถ้ามีอะไรมาหาคุยกันที่บ้านก็ได้ เพราะบ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน แถมลุงพลยังไม่ยอมมาทำบุญกับ พระกับวัดในหมู่บ้าน ไม่ทำบุญเลย ทำไมตระเวนไปทำบุญวัดที่มีชื่อเสียงที่ใหญ่โตในหลายๆพื้นที่ เป็นเพราะว่าลุงพลสร้างกระแสหรือเปล่า ลุงพลเปลี่ยนไปหรือเปล่า แถมภรรยาหมอธรรมตาทิพย์อ้างว่ามีคนใกล้ชิดลุงพล นิสัยเปลี่ยนไปบอกอะไรก็ไม่เชื่อฟัง ไปฟังคนอื่น